สุดท้ายนะครับในเรื่องของข้อเสียนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะเพราะว่าข้อดีเนี่ยใครๆก็รับได้แต่ว่าในเรื่องของข้อเสียเนี่ยถ้าเกิดรับไม่ได้มันก็อยู่ไม่ได้นะถึงจะเป็นข้อเสียเพียงอย่างเดียว ที่เหลือดีหมดแต่ถ้าเกิดข้อเสียเนี่ยเป็นสิ่งที่เรารับไม่ได้เลยแน่นอนเราก็คงไปกันไม่ได้นะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa นะฮะหลังจากที่ผมอยู่กับ YAMAHA Grand Filano Hybrid Connected รุ่น เอ บี เอส คันนี้มาหลายวันแล้วนะครับสืบเนื่องมาจากทางบริษัท YAMAHA Super Leasing ที่อำเภอพังโคนที่สกลนครบ้านผมเนี่ยได้มอบรถคันนี้มาให้ผมทดสอบใช้งานเป็นเวลายาวนานถึง สิบ วันใน อี พี ที่หนึ่งนะฮะผมได้ทำการทดสอบประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี สายพานในการไต่ทางลาดชันซึ่งมันก็เป็นข้อกังขาอยู่เหมือนกันสำหรับใครหลายๆคนที่คิดว่าตัวสายพานน่ะเวลาขึ้นทางชันน่ะมันจะสายพานลื่นมันจะคลัตช์ไหมไหมและคลิปล่าสุดผมได้เอา Grand Filano Hybrid คันนี้ไปเดินทางไกลเพื่อใช้ในการทดสอบในเรื่องของประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ในการเดินทางไกลว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี สายพานไปได้ไหวไหมแล้วก็รวมถึงในเรื่องของระบบช่วงล่างว่าตัววงล้อเล็กๆแบบนี้มันเหมาะในการเดินทางไกลไหมรวมถึงในเรื่องของท่านั่งด้วยว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ในเรื่องของน้ำมันหนึ่งถังไปได้ไกลแค่ไหนอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยเป็นยังไงซึ่งผมก็ได้สรุปไว้ในท้ายคลิปที่สองแต่ว่ามันยังไม่ละเอียดมากพอผมเลยคิดว่าในคลิปนี้นะเดี๋ยวผมจะมาสรุปทุกอย่างที่เกี่ยวกับตัวรถอย่างเดียวเพียวๆเลยแล้วก็เดี๋ยวจะมีแถมให้ในเรื่องของฟังก์ชันใช้งานต่างๆรวมถึงใครเหมาะที่จะใช้รถแบบนี้แล้วก็ราคาค่าตัวของเขาเนี่ย หกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทเนี่ย ถือว่าคุ้มไหมเดี๋ยวผมจะตอบทุกอย่างในคลิปนี้หมดเลย ผมเองเนี่ยเป็นสายท่องเที่ยวอยู่แล้วผมไปเจอที่จังหวัดเชียงใหม่ที่จังหวัดน่านหรือเชียงรายมีคนใช้ Grand Filano เยอะมากๆนะครับแม้แต่ร้านรถเช่าเองก็มี Grand Filano ให้เช่าเยอะมากเช่นกันซึ่งผมเองก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะครับว่าเราเอาไปใช้บนทางดอยบนภูเขาบนทางลาดชันเนี่ยมันไหวไหมก็เลยกลายเป็นคลิปแรกที่ผมเอารถ Grand Filano คันนี้ไปทดสอบในทางลาดชันโดยเอาไปขึ้นอุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กแต่ว่าในเรื่องของผิวถนนเนี่ยก็ยังเป็นถนนเรียบๆธรรมดาคือมันได้ไขข้อข้องใจของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเห็นรถเล็กๆแบบนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี สายพานแบบนี้แต่ด้วยเทคโนโลยีปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเขาได้เพิ่มขีดความสามารถให้กับตัว Grand Filano Hybrid เป็นอย่างมากให้สามารถตอบโจทย์บนทางลาดชันได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะส่วนตัวผมเองเนี่ยผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หนัก หกสิบสอง กิโลกรัมขึ้นทางลาดชันแทบไม่มีปัญหาอะไรเลยแถมอัตราเร่งดีด้วยซ้ำแต่ก็แน่นอนล่ะถ้าเกิดเพื่อนๆมีน้ำหนักตัวที่มากกว่าผมแล้วก็มีคนซ้อนหรือว่ามีสัมภาระเน้นใช้งานบรรทุกหนักแน่นอนอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ดีเท่ารถเกียร์แต่ว่ามันไปได้ไปได้ดีเกินคาดไปได้ดีมากๆด้วยไขข้อข้องใจที่ผมสงสัยในตัว Grand Filano ไปได้หมดเลย ส่วนในทริปที่สองผมต้องการจะรู้ว่า Grand Filano Hybrid คันนี้นะล้อเล็กๆแบบนี้เครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี สายพานเนี่ยมันจะสามารถเดินทางไกลได้ไหวไหมซึ่งในทริปนี้นะนอกจากจะเดินทางไกลแล้วจะมีบางช่วงเป็นขึ้นเขาแล้วก็ทางดินทางหินเลยก็จะได้เป็นการทดสอบประสิทธิภาพของช่วงล่างด้วยเริ่มต้นจากบ้านผมไปที่อุทยานแห่งชาติภูพานตัวถนนเองเนี่ยก็จะเป็นถนนเรียบๆอาจจะมีภูเขาสูงชันบ้างแต่ว่าก็เหมือนกันกับอุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กก็คือว่าตัว Grand Filano สามารถไต่ทางชันได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรเลยออกจากอุทยานแห่งชาติภูพานไปเติมน้ำมันที่ปตทสร้างค้อซึ่งผมเซตทริปจากบ้านผมน่ะถึงสร้างค้อน่ะก็แปดสิบแปดกิโลเมตรแล้วก็เติมเต็มถังไว้เลยพอออกจากสร้างค้อก็ไปอุทยานแห่งชาติภูผายนโดยใช้เส้นทางสร้างค้อไปเต่างอยโดยทางเส้นนี้นะมันจะมีสามแยกไปอำเภอนาคูกาฬสินธุ์ซึ่งผมก็ตัดสินใจเลี้ยวขวาเพื่อจะขึ้นไปผาละแงงผาละแงงเนี่ยผมยังไม่เคยไปนะแต่ผมอยากไปนานแล้วแหละก็เลยตัดสินใจเดินทางไปเลยเพราะว่ามันอยู่ไม่ไกลมากจากเส้นทางนี้ราวๆสักยี่สิบกิโลเมตรได้ซึ่งจากทางแยกไปจนถึงผาละแงงเนี่ยระยะทางราวๆสัก สองถึงสาม กิโลเมตรแต่ว่าเส้นทางเนี่ยก็จะเป็นทางดินแล้วก็ทางหินแล้วก็ทางขึ้นเขาก็คือว่าได้ทดสอบระบบช่วงล่างแล้วก็กำลังของเครื่องยนต์แล้วก็ระบบสายพานของ Grand Filano ได้แบบเต็มที่เลยถึงจะเป็นระยะทางสั้นๆ สองถึงสาม กิโลแต่ว่ามันก็จะเป็นทางชันเป็นก้อนหินใหญ่หรือว่าพื้นทรายที่แบบล้อหน้าสะบัดสไลด์เลยซึ่งในการทดสอบครั้งนี้นะทำให้ผมได้รู้อย่างหนึ่งว่าในเรื่องของการออกแบบรถแบบรถสกูตเตอร์เนี่ยที่เป็นล้อหน้าเล็กๆแบบนี้แล้วก็ตัวเฟรมหรือว่าตัวโครงที่เขาทำพื้นพักเท้ากว้างๆเนี่ยแล้วก็ตัวระบบกันสะเทือนหน้าหลังที่ใช้เครื่องห้อยแบบสไตล์สกูตเตอร์เนี่ยมันตอบสนองผิวถนนได้ไม่ค่อยดีมากนักคือมันก็ไปได้แหละผมก็พาเขาขึ้นไปได้แต่ว่าถ้าเกิดเราเจอก้อนหินใหญ่ๆนิดนึงเอาสักเท่าสองกำปั้นเนี่ยวงล้อสิบสองนิ้วเนี่ยข้ามก้อนหินแต่ละทีเนี่ยมันก็จะสั่นขึ้นมาที่แฮนด์รวมถึงเวลาที่ผมขับไปตกหลุมหรือว่าข้ามพวกรากไม้ต่างๆเนี่ยหรือว่าหินซ้อนกันเนี่ยตัวรถเขาจะมีการกระเด้งกระดอนมากๆเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของเวลาเจอทางทรายทรายที่เป็นทรายจริงๆเลยนะทรายเหมือนทรายหาดนะด้วยความที่ตัววงล้อเป็นเพียงวงล้อสิบสองนิ้วเนี่ยก็เลยทำให้หน้าสะบัดไปมาสะบัดตลอดเลยนะครับคือถ้าเกิดเผลอไม่ได้ถ้าเผลอนี่น่าจะสะบัดผมจะต้องได้เอาขาทั้งสองข้างนี่ลากพื้นไปตลอดเลยนะครับเพื่อประคองไม่ให้ตัวรถมันล้มซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่สนุกดีเหมือนกันแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดเอาไปใช้งานจริงๆเนี่ยน่าจะเหนื่อยอยู่สำหรับทางในลักษณะนี้คือถ้าเป็นทางดินทางหินแบบนี้นะผมแนะนำรถแม่บ้านวงล้อสิบเจ็ดนิ้วเวลาเราข้ามก้อนหินก้อนใหญ่หรือว่าวิ่งไปบนทางทรายผ่านหลุมอุปสรรคต่างๆเนี่ยมันก็จะเกิดการสั่นสะเทือนน้อยกว่าผมคิดว่ารถแม่บ้านอย่าง Yamaha Finn เนี่ยอาจจะตอบโจทย์มากกว่าส่วนในเรื่องของใต้ท้องเองนะครับข้อจำกัดอย่างหนึ่งของ รถสกูตเตอร์ก็คือใต้ท้องมันต่ำเนาะฐานล้อหน้ากับฐานล้อหลังเนี่ยค่อนข้างจะยาวเจอหินสูงไม่มากเนี่ยก็อาจจะกระแทกกับใต้ท้องรถได้นะครับนี่ก็เป็นข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดเจอหินโผล่ขึ้นมากลางถนนเนี่ยก็ให้ระวังตรงนี้ด้วยนะครับส่วนในเรื่องของระบบส่งกำลังเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะเวลาเราเอาไปลุยทางดินในวันที่ผมไปลุยเนี่ยกำลังเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ของ Grand Filano เนี่ยคือไม่มีปัญหาเลยสามารถบิดแล้วก็ล้อฟรีทิ้งได้เลยก็คือกำลังเครื่องยนต์เนี่ยมาแบบเหลือๆนะฮะอาจจะมีปัญหาก็แค่ในเรื่องของช่วงล่างอย่างที่ว่านั่นแหละนะครับ ทีนี้หลังจากจบจากทริปผาละแงงแล้วผมก็ไปต่อที่อุทยานแห่งชาติภูผายนที่อุทยานแห่งชาติภูผายนเนี่ยก็มีร้านกับข้าวชื่อว่าหลงภูนะฮะก็ไปนั่งกินข้าวแล้วก็ที่นั่นก็จะมีสถานที่แคมปิ้งมีสถานที่ถ่ายรูปเนาะสวยมากๆเลยนะมันจะเป็นลานบนภูเขาแล้วก็สามารถมองเห็นวิวของ อำเภอเต่างอยรวมถึงจังหวัดสกลนครได้เลยนะครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวผมจะไปทำคลิปแยก พอลงจากอุทยานแห่งชาติภูผายนแล้วผมก็ไปต่อที่เต่างอยนะครับซึ่งในเต่างอยเนี่ยก็จะมีที่ท่องเที่ยวอย่างพญาเต่างอยนะครับแล้วก็ไอตัวสะพานแขวนข้ามน้ำพุงนะครับแล้วก็ซื้อน้ำดื่มนะฮะ Grand Filano น่ะเขาก็จะมีตะขอใส่ของตรงนี้นะครับตรงกลางตรงนี้นะฮะ ผมกินไม่หมดผมก็ห้อยไว้ตรงนี้แล้วก็สามารถเดินทางต่อไปได้นะครับทีนี้หลังจากออกจากพญาเต่างอยผมก็ไปที่ท่าวัดเหนือ ซึ่งจุดนี้ก็จะเป็นจุดให้บริการแพ ตรงนี้ก็จะเป็นเขตของหนองหานหลวงของสกลนครนะครับก็จะเป็นบริการเช่าแพเหมาลำออกไปเล่นน้ำกลางหนองหานหลวงนะฮะซึ่งบรรยากาศเนี่ยมันดีมากๆนะฮะน้ำนี่ฟ้าใสสวยนะครับวันนั้นที่ผมไปเนี่ยอากาศค่อนข้างจะร้อนซึ่งผมเห็นหลายๆท่านเล่นน้ำก็แอบอิจฉาอยู่เหมือนกันน่าจะมีความสุขน่าดูแล้วผมก็ไปต่อที่มหาเจดีย์นะครับมหาเจดีย์เนี่ยจะไม่ได้อยู่ในสกลนครและจะอยู่อีกอำเภอหนึ่งที่อยู่ในนครพนมแต่ว่าก็ติดกับสกลนครนี่แหละซึ่งเป็นมหาเจดีย์หลังใหญ่มาก ผมก็เห็นแต่อยู่ใน Facebook เนาะก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้ไปเหมือนกันแต่ว่าก็ได้แค่แวะไปถ่ายรูปเนาะไม่ได้เข้าไปข้างในเพราะว่าเรายังต้องเดินทางไปอีกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเพื่อกลับบ้านคือมาจนถึงมหาเจดีย์เนี่ยก็สองร้อยกว่ากิโลแล้วก็จะต้องเดินทางกลับอีกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรเวลามันก็บ่ายสี่โมงแล้วทีนี้ไฮไลท์ของ Grand Filano ก็คืออยู่ตรงนี้แหละผมจะต้องทำเวลาในการเดินทางกลับบ้านโดยขับระยะทางราวๆหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรเนี่ยไม่พักเลยนะฮะมีขี่รถชะลอชะลออยู่จุดหนึ่งก็คือที่อำเภอท่าแร่พาไปดูอาคารเก่าเนาะแล้วก็ถนนเลียบหนองหานที่ท่าแร่นะครับแล้วผมก็อัดยิงยาวมาตลอดเลยความเร็วที่ผมใช้ในการเดินทางจะอยู่ราวๆสักเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ว่าจริงๆก็มีไปเจ็ดสิบห้าบ้างลดลงมาเหลือหกสิบห้าบ้างตามสภาพจราจรนะครับจริงๆในเรื่องของความเร็วสูงสุดเนี่ยผมทำได้ที่เก้าสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง แบบนั่งขับนะยังไม่ได้หมอบซึ่งผมประหลาดใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าในเรื่องของระบบช่วงล่างเองเนี่ย Grand Filano Hybrid คันนี้นะตอนที่ทำความเร็วสูงๆเนี่ยเขาไม่เลื้อยไม่ล่อนไม่ส่ายเลยซึ่งมันเป็นอะไรที่แปลกใจมากเพราะว่าปกติผมเคยขี่รถสกูตเตอร์คันอื่นๆนะมันมักจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าในเรื่องของการบิดแช่เนี่ยโดยปกติแล้วอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวผมเลยนะคือว่าเราควรจะขี่ประมาณสักไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังเครื่องยนต์อย่างรถคันนี้นะมันวิ่งได้ที่หนึ่งร้อยใช่ไหมเราก็ควรขี่ประมาณสักเจ็ดสิบซึ่งรถคันนี้ก็เป็นอย่างนั้นเช่นกันนะครับผมสังเกตดูแล้วรอบเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะเมื่อวิ่งที่ความเร็วเดินทางเรียบๆนี่แหละประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยกำลังดีนะครับเครื่องยนต์ก็ไม่สั่นไม่คางเสียงดังมากเกินไปการสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์นี่แทบจะไม่ขึ้นมาที่ตัวเบาะตัวพักเท้าหรือว่าแฮนด์ของเราเลยอาจจะเป็นเพราะว่าลักษณะของตัวรถเป็นแบบสกูตเตอร์ที่เขาเอาตัวเครื่องยนต์ห้อยไว้ใต้โครงรถแล้วมันก็จะมีบูชยางแล้วก็ตัวโช้คข้างหลังที่เป็นตัวซับแรงกระแทกซึ่งจุดดีของสกูตเตอร์ก็คือถึงเครื่องยนต์มันจะทำงานสั่นแค่ไหนมันก็ไม่สั่นขึ้นมาที่ตัวของเราให้รู้สึกซึ่งข้อนี้นะมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเพราะว่าจากที่ผมเดินทางออกทริปครั้งนี้นะประมาณสามร้อยห้าสิบกิโลเมตรนี่แทบไม่เมื่อยก้นเลยนะครับซึ่งมันแปลกมากๆเหมือนกันปกติผมขี่รถแม่บ้านเดินทางไกลเนี่ยสักร้อย ร้อยห้าสิบกิโลเนี่ยก็เริ่มเอาแล้วเริ่มคันก้นแล้วแต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่รู้สึกก็คือในเรื่องของลมปะทะตัวอกนะครับมันก็เป็นปกติของรถที่มันไม่มีชิวหน้าใช่ไหมคือโดยปกติผมเองเนี่ยผมใช้ XMAX สามร้อย ซึ่งมันก็จะมีชิวหน้าอยู่แล้วจริงๆผมเคยเอาไปแต่งเป็นสไตล์รถซิ่งใช้ชิวต่ำแต่ผมก็ใช้แค่ประมาณสองอาทิตย์ผมก็กลับมาใช้ชิวเดิมเพราะว่าผมรู้สึกว่าชิวเดิมมันตอบโจทย์การใช้งานมันตัดลมให้เราไม่เหนื่อยล้าเวลาเราเดินทางไกลซึ่ง Grand Filano เองก็มีชุดแต่งที่เป็นชิวหน้าเช่นกันนะครับเพื่อนๆสามารถหาสั่งซื้อตามออนไลน์หรือว่าตามกลุ่มของ Grand Filano ครับได้เช่นกันนะครับถ้าเกิดจะเดินทางไกลอย่างที่ผมทำเนี่ย สองร้อยถึงสามร้อย กิโลเมตรเนี่ยถ้าใส่ชิวเนี่ยมันจะเพิ่มความสบายให้กับตัวเรามากยิ่งขึ้นนะฮะ ผมข้ามไปเรื่องนึงเนาะในเรื่องของระบบช่วงล่างเนาะ ที่ผมบอกว่าเวลาวิ่งเร็วๆแล้วมันรู้สึกไม่ส่ายไม่โคลงเคงอาจจะเป็นเพราะว่าการเซ็ตตัวรถของ Grand Filano โฉมใหม่ล่าสุดเนี่ยเขาอาจจะเซ็ตให้มันเหมาะกับทางดำซึ่งอย่างที่ผมพูดไปเนาะว่าตอนที่เอาไปขึ้นทางดินน่ะมันจะกระแทกค่อนข้างจะแรงนะครับแต่พอเอามาลงทางดำเนี่ยมันทำได้ดีมากๆผมคิดว่าเขาตั้งใจที่จะทำให้รถคันนี้มาตอบโจทย์ทางดำการใช้งานในเมืองการใช้งานเดินทางระหว่างจังหวัด แฮนด์ไม่สั่น เบาะไม่เมื่อยตูดนะครับเบาะเนี่ยคือกว้างใหญ่มากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆของ Grand Filano ก็คือว่า ตัวพักเท้าของเขาเนี่ยเขาจะเป็นแบบแผ่นเรียบกว้างๆแบบนี้ข้อดีก็คือว่าเราสามารถขยับ ไปมาระหว่างขี่ได้นะฮะอย่างผมขับไปอย่างเงี้ยผมรู้สึกเหนื่อยใช่ไหมผมก็อาจจะ ยืดมาข้างหลังนิดนึงนะฮะอาจจะทิ้งขาไปซ้ายไปขวาบ้างแต่ว่าทำอย่างนี้ก็อาจจะอันตรายอยู่นะถ้าเรานั่งท่าเดียวเป็นนานๆมันก็เมื่อยเนาะแล้วก็ขี่ไปอย่างเงี้ยฮะเมื่อยก็อย่างนี้นะฮะ อย่างนี้บ้างเป็นบางช่วงนะครับเราก็จะ ผ่อนคลายนะครับหยิบถุงน้ำนะครับ ขึ้นมาดูดกินมันตอบโจทย์การเดินทางไกลดีมากๆเลยแหละในเรื่องของท่านั่งเนี่ยผมให้ผ่านเลยนะมันเป็นรถที่ใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้เดินทางไกลก็ได้แต่อาจจะติดอยู่อย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของกำลังของเครื่องยนต์เนาะซึ่งมันอาจจะวิ่งได้แค่ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย นะฮะแต่ผมแนะนำว่าวิ่งประมาณเจ็ดสิบกำลังดีนะครับ ทีนี้มาพูดกันในเรื่องของตัวเครื่องยนต์ของ Grand Filano กันบ้างนะฮะ Grand Filano Hybrid เนี่ยระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับเขาก็จะมีตัวใบพัดที่อยู่ข้างล่างขวาของตัวเครื่องนะครับหลายๆคนก็อาจจะข้องใจอยู่ว่ามันจะไหวไหมถ้าเกิดเราจะเอารถคันนี้ไปวิ่งส่งของทั้งวันหรือว่าไปเดินทางไกลอย่างที่ผมทำเนี่ยเท่าที่ผมขี่มาสามร้อยห้าสิบกิโลเมตรลากยาวเลยเนี่ยผมไม่รู้สึกว่ามันจะมีปัญหาอะไรนะแล้วก็เท่าที่ดูในกลุ่มของ Grand Filano เองเนี่ยในเรื่องของความร้อนของเครื่องยนต์เนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครพูดถึงกันคือมันไม่มีปัญหาแหละก็เลยไม่มีใครพูดถึงนะฮะส่วนในเรื่องของชุดคิดชุดแต่งก็มีหลายคนอยู่นะที่ไม่พอใจกับความเดิมอยากได้แรงกว่าเดิมอันนี้ก็ว่ากันไปนะฮะเพราะว่าในเรื่องของการตกแต่งเครื่องยนต์เนี่ยมันแรงตามตังอยู่แล้วมีตังเยอะมันก็ทำได้เยอะมันก็ไปได้ไกลก็วิ่งได้เร็วนะครับอันนี้ไม่ว่ากันเนาะต่อมาในเรื่องของระบบเบรก Grand Filano Hybrid คันนี้นะเป็นรุ่นท็อปเป็นรุ่น เอ บี เอส นะครับในเรื่องของระบบ เอ บี เอส เนี่ยตัวผมเองเนี่ยยังไม่ได้ทดลองจริงๆนะคือในวันที่ขับไปเนี่ยผมยังไม่ได้เบรกถึงขั้นที่ตัวโมดูลของ เอ บี เอส ทำงานนะฮะแต่ว่าก่อนจะรับรถเนี่ยทางบริษัท Super Leasing เนี่ยเขาได้ให้ผมทดสอบระบบ เอ บี เอส แล้วโดยวิธีการง่ายๆนะฮะก็คือผมกำเบรกแรงๆแล้วเขาก็จะเอาตัวคอมพิวเตอร์นะมาเชื่อมต่อกับตัวรถแล้วก็ทดสอบว่าระบบ เอ บี เอส มันทำงานจะเป็นอย่างนี้นะก็คือว่ามันจะสั่นขึ้นมาที่ตัวก้านเบรกเลยโดยไม่จำเป็นจะต้องเอาไปขี่เพื่อให้รู้สึกจริงๆนะครับซึ่งจากการเดินทางทั้งหมดของรถคันนี้ราวๆห้าร้อยกิโลเมตรผมยังไม่ได้ใช้ เอ บี เอส เลยแต่ผมมองว่าถ้าเกิดมันจำเป็นต้องใช้ถ้ามีให้ใช้มันก็จะดีกว่าไม่มีนะ เรื่องถัดมานะฮะในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆแล้วก็ความสะดวกสบายที่รถคันนี้เขามีให้นะฮะอย่างแรกเลยนะครับก็คือจุดชาร์จไฟที่เป็น สิบสอง โวลต์แบบ ดี ซี Outlet นะครับข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่าในทริปนี้นะผมใช้อุปกรณ์กล้องเลยจำเป็นต้องมีตัวอะแดปเตอร์ที่ใช้ในการชาร์จกล้องแตกต่างกันด้วยนะครับการที่เขาใช้เป็นแบบ สิบสอง โวลต์ ดี ซี Outlet เนี่ยสามารถเสียบได้กับทุกอุปกรณ์นะครับคือหลังๆมาเนี่ยเขาจะให้เป็นแบบ ยู เอส บี ใช่ไหมบางทีก็เป็น ยู เอส บี หนึ่ง บางทีก็เป็น ยู เอส บี ซี ซึ่งตัวสายชาร์จของเราก็จะต้องเปลี่ยนแปลงไปด้วยใช่ไหม ดี ซี Outlet แบบนี้มาให้เนี่ยผมมองว่าเราซื้อตัวอะแดปเตอร์ที่มันเหมาะกับของเราอ่ะแล้วก็ใช้ได้หลากหลายดีกว่านะครับอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะถัดมานะครับก็คือในเรื่องของจุดใส่ของนะครับตรงนี้เห็นเล็กๆแบบนี้นะเวลาเราชาร์จไฟนะเราก็จะได้วางอุปกรณ์ต่างๆเอาไว้ในช่องเก็บของตรงนี้แหละแล้วก็นอกจากนั้นในทริปนี้นะผมจะมีกล้องตัวหนึ่งที่ควักออกมาถ่ายได้ตลอดก็คือตัว GoPro นะฮะ GoPro ผมก็จะแหย่เข้าไว้ตรงช่องนี้เลยเวลาขี่ไปแล้วเจอสถานที่สวยๆก็ดึงออกมา เปิดกล้องแล้วก็ถ่ายเลยนะฮะถ่ายเลย ซึ่งผมว่ามันสะดวกมากๆเลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่รถคันนี้มีมาให้ก็คือในเรื่องของกุญแจ smart key นะครับ คือคันนี้นะจะเป็นตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปของ Grand Filano เนี่ยเขาก็จะได้ระบบเบรก เอ บี เอส แล้วก็ตัวกุญแจ smart key เพิ่มเข้ามา ผมว่ามันสะดวกดีนะ มันเป็นอะไรที่มันควรจะมีสำหรับรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ถัดมาอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ Start Stop System นะครับ ในเรื่องของการทำงานเนี่ยถึงจะเป็นการเดินทางไกลก็จริง แต่ว่าทุกครั้งที่ผมจอดรถถ่ายรูปเนี่ยตัวรถก็จะดับเองนะ ซึ่งผมมองว่าเออมันก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าเวลาเราถ่ายคลิปเนี่ยเราไม่อยากให้เสียงมันมารบกวนภายในคลิปเราใช่ไหมเราขี่ไป เออเราเห็นที่นี่มันสวยดี ผ่อนคันเร่งกำเบรกพอรถหยุดสักพักหยิบกล้องออกมาตัวเครื่องยนต์ก็ดับไปเอง แล้วเราก็สามารถถ่ายคลิปพูดอะไรก็ได้เนาะหลายคนอาจจะกังวลเนาะว่าถ้าเกิดเราบิดมันจะพุ่งไปเลยไหม มันก็พุ่งไปนะครับ แต่ว่าเขามีการคำนวณเรียบร้อยแล้วแหละว่ามันจะออกคันเร่งได้มากแค่ไหน เป็นระบบการสั่งจ่ายน้ำมันนะครับ ถึงเราจะบิดสุดแบบนี้ก็ใช่ว่าตัวรถมันจะพุ่งออกไปจนหงายท้องเลยไม่ใช่นะครับ มันจะค่อยๆกรอขึ้นไปในระดับที่เร็วอยู่พอสมควรนะ อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆก็คือในเรื่องของ กล่องใส่ของใต้เบาะขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งใหญ่เนี่ยรถหลายๆรุ่นมันก็ใหญ่ใช่ไหมแต่ว่าข้อดีของ Grand Filano ก็คือเขาเอาถังน้ำมันจากปกติที่มันควรจะอยู่ใต้เบาะเนี่ยลงไปไว้ตรงพื้นเหยียบข้างล่างนะฮะ มันเลยทำให้ตัว U-Box เนี่ยมันยาวนะครับ ซึ่งผมชอบตัว U-Box ยาวๆเนี่ยก็เพราะว่าโดยปกติแล้วผมเป็นคนที่จำเป็นต้องเอาอุปกรณ์กล้องไปด้วย โดยเฉพาะขาตั้งกล้องก็จะมีความยาวระดับหนึ่งนะฮะ ประมาณสัก สี่สิบถึงสี่สิบห้า เซนติเมตร การที่มี U-Box ยาวแบบนี้นะมันสะดวกมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด U-Box มันแคบเนี่ยผมก็จำเป็นจะต้องสะพายกระเป๋าใช่ไหม และอีกอย่างหนึ่งก็คือในตัว U-Box เองก็จะมีไฟส่องสว่างนะครับ ก็คือไม่จำเป็นต้องดึงโทรศัพท์มือถือมาเปิดไฟฉายเพื่อหาของนะครับ แต่ว่าหลักๆของรถคันนี้ที่ผมชอบก็คือตัว U-Box นี่แหละ มันใหญ่ดี มันใส่ของได้เยอะดีนะครับ ทีนี้ในเรื่องของอัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ จากการทดสอบในคลิปล่าสุดเนี่ย ผมสามารถทำระยะทาง หนึ่งถังนะวิ่งไปได้ สองร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตร ซึ่งถ้าเกิดเอามาหาค่าเฉลี่ยมันก็จะได้ราวๆ ห้าสิบแปด กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ลิตร ซึ่งผมมองว่ามันเป็นรถที่ประหยัดมากๆเลยนะ ประหยัดจนน่าแปลกใจเลย คือผมก็ขี่ปกตินี่แหละ บิดบ้าง เร่งบ้าง ผ่อนบ้าง เร่งบ้าง อัตราค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้น ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเพื่อนๆขี่แบบธรรมดาธรรมดาเรื่อยๆชิวๆเนี่ยทำได้ประหยัดกว่านี้แน่นอนนะครับ และเรื่องต่อมาในเรื่องของราคาค่าตัวนะครับ หกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท ถามว่าแพงไหม โดยส่วนตัวผมมองว่าราคาของรถสกูตเตอร์ที่มีฟังก์ชัน เอ บี เอส ที่มีกุญแจ smart key ที่มีระบบการทำงานที่เป็นมอเตอร์ generator ช่วยส่งกำลัง หรือว่าระบบไฮบริดเนี่ย มีไฟ แอล อี ดี รอบคัน มีหน้าจอดิจิตอล มีฟังก์ชันการทำงานของหน้าจอที่บอกลูกเล่น U-Box ขนาดใหญ่แบบนี้ แล้วก็ประหยัดน้ำมันขนาดนี้ ผมคิดว่ามันก็ไม่ถือว่าแพงเกินไปนะ หรือว่าเพื่อนๆอาจจะไม่ชอบกุญแจ smart key นะครับ แล้วก็คิดว่ายังจำเป็นต้องมีคันสตาร์ทเท้าอยู่ ในรุ่นเริ่มต้นรุ่น standard เขาก็จะเป็นกุญแจเสียบธรรมดา แต่ว่าก็จะมีฟังก์ชันสตาร์ทเท้ามาให้ แล้วก็ตัดระบบ เอ บี เอส ออกไป ซึ่งก็จะลดราคาลงมา ผมจำราคาของรุ่น standard ไม่ได้ต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวผมจะ แปะราคาไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ก็จริงอยู่แหละว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกับรถรุ่นอื่นๆอย่างของ YAMAHA เองเนี่ยอย่างพวก Aerox พวก Exciter ก็จะมีราคาสูสีกับ Grand Filano Hybrid คันนี้ แต่ในเรื่องของอรรถประโยชน์ อัตราการบริโภคน้ำมัน แล้วก็รูปโฉมรูปลักษณ์ที่เป็น Grand Filano ที่มันขี่ง่ายแบบนี้นะเราก็จะได้กับ Grand Filano เนาะแต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่า Grand Filano เครื่องเล็กไปก็ขยับไป Aerox ก็ได้ หรือว่าคิดว่าไม่ชอบรถสายพาน เพื่อนๆก็ไปเล่น Exciter หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ก็ได้เช่นกันนะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ ประมาณใกล้ๆ เจ็ดหมื่น นะฮะ สุดท้ายนะครับในเรื่องของข้อเสียนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะ เพราะว่าข้อดีเนี่ยใครๆก็รับได้ แต่ว่าในเรื่องของข้อเสียเนี่ยถ้าเกิดรับไม่ได้มันก็อยู่ไม่ได้นะ ถึงจะเป็นข้อเสียเพียงอย่างเดียว ที่เหลือดีหมด แต่ถ้าเกิดข้อเสียเนี่ยเป็นสิ่งที่เรารับไม่ได้เลย แน่นอนเราก็คงไปกันไม่ได้นะครับ ใน Grand Filano Hybrid คันนี้ก็เช่นกันนะครับ ข้อเสียก็มีนะฮะ ข้อเสียใหญ่ๆที่ผมเจอก็คือในเรื่องของระบบช่วงล่างนะครับ หลังจากที่ผมได้เอาไปทดสอบขี่รวมทั้งออกทริปสองทริปแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันในหลายๆวันมาเนี่ยข้อเสียมากๆของ Grand Filano คันนี้ก็คือในเรื่องของระบบช่วงล่างนะครับ ที่เขาจะถูกเซตมาให้เป็นรถทางดำเป็นหลักนะครับ ถึงเราจะไม่ได้เอาไปลุยทางดินทราย หรือว่าเอาไปปีนหินขึ้นภูเขาอย่างที่ผมทำเนี่ย แต่ว่าโอกาสที่เราจะต้องขี่ผ่านพวกถนนคอนกรีตที่มันแตกถนนรอยปะต่างๆเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้วจริงไหมเพื่อนๆล้อสิบสองนิ้วเนี่ยผมว่ามันกระเด้งกระดอนมากเกินไปนะครับ เรื่องของระบบช่วงล่างเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆมีความ sensitive มีความซีเรียสมาก อาจจะจำเป็นจะต้องไปเซ็ตช่วงล่างใหม่ทางด้านหน้า แล้วก็อาจจะจำเป็นต้องเปลี่ยนโช้คอัพใหม่ทางด้านหลังนะครับ เพื่อให้มันเกิดการขับขี่ที่มันนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะฮะคือในเรื่องของช่วงล่างเนี่ยผมว่ามันเป็นขีดจำกัดของตัวรถเขานะครับ วงล้อมันเล็กเนาะมันก็จะสั่นสะเทือนแบบนี้เป็นเรื่องธรรมดานะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของกำลังเครื่องยนต์นะฮะมันก็ไม่ใช่ว่าข้อเสียหรอกแต่ว่ามันก็เป็นขีดจำกัดเนาะว่าเครื่องยนต์ หนึ่ง ลูกสูบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี Single Overhead Camshaft สอง วาล์วระบายความร้อนด้วยอากาศเนี่ยมันอาจจะวิ่งได้แค่ประมาณสัก หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ว่าความเร็วที่เหมาะจะวิ่งจริงอย่างที่ผมบอกไปนะก็อยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า ซึ่งเรื่องนี้นะถ้าเกิดใครมองว่ามันน้อยไปเนี่ยมันก็จะเป็นข้อเสียแน่นอนนะฮะแล้วก็ข้อเสียเรื่องสุดท้ายนะฮะก็คือในเรื่องของราคาค่าตัวนะครับถามว่าแพงไหมโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมรับได้กับราคานี้นะแต่สำหรับหลายๆคนอาจจะมองว่ามันมีราคาค่าตัวที่ค่อนข้างจะสูงเกินไป ซึ่งเรื่องนี้จะว่าเป็นข้อเสียไหมก็ ก็คงว่าเป็นข้อเสียได้เนาะแต่ถ้าเกิดคำว่าแพงเนี่ยหมายถึงเปรียบเทียบราคาเท่านี้ กับรถรุ่นอื่นๆที่ให้ประสิทธิภาพที่มากกว่านี้ อย่างที่ผมพูดไปเนาะอย่าง Aerox หรืออย่าง Exciter เนี่ยมันก็เป็นรถคนละแนวกันอยู่แล้ว ถ้าเกิดจะเปรียบเทียบกันก็แน่นอนล่ะ Grand Filano อาจจะด้อยกว่า สอง คันนั้นในเรื่องของความเร็วสูงสุดหรือว่าอัตราเร่ง แต่ด้วยความที่มันเป็น Grand Filano พักเท้าเรียบๆแบบนี้ แล้วก็น้ำหนักตัวเบาๆแบบนี้นะมันก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่รถ สอง คันนั้นไม่มีเหมือนกันนะฮะแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับ Grand Filano Hybrid คันนี้ คิดว่ามันเป็นยังไงรวมถึงถ้าเกิดเพื่อนๆอาจจะใช้ Grand Filano อยู่แล้ว และเจอปัญหาอะไรอยากให้ทาง YAMAHA เปลี่ยนแปลงในจุดไหน หรือว่ามีความคิดเห็นอะไรอื่นๆใดๆก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับถ้าคอมเมนต์ไหนผมคิดว่ามันจะมีประโยชน์เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปวิดีโอต่อยอดในคลิปต่อไป แล้วก็สุดท้ายนี้นะฮะต้องขอขอบคุณบริษัท YAMAHA Super Leasing ที่ได้ให้ผมยืมรถ Grand Filano Hybrid คันนี้มาใช้มากถึง สิบ วันนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจรถ YAMAHA ทุกรุ่นนะฮะก็สามารถเข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นเพจลิงก์ไลน์หรือว่าโทรศัพท์ไปสอบถามเลยก็ได้นะครับ โดยเฉพาะไปกดติดตามให้เพจเขาด้วยนะ เขาจะได้เอารถรุ่นอื่นๆมาให้ผมได้ทดลองขี่นะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ละกันนะครับ ในคลิปวิดีโอต่อไปจะมีเรื่องราวอะไร เดี๋ยวเราค่อยไปติดตามกันอีกทีนึงละกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ